สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับ วันนี้เราก็มารับสับปะรดนะครับ ของคุณแม่เตี้ยนะครับ วันเกิดคุณแม่เตี้ยนะครับ แล้วก็เรารับหน้าที่นะครับ ไปส่งพลายหนุ่มเสกกันวันนี้สับปะรดนะครับหนึ่งปิกอัพนะครับ ที่ได้มาจากอยู่ข้างล่างนะครับ เราก็จะเอาไปส่งให้คุณตาเหมาเพราะว่าคุณตาเหมาแกไม่ค่อยว่างครับ ตอนนี้ก็ถึงพระครูประกำแล้วนะครับ ก็จะวนซ้ายไปนะครับนี่ก็เป็นงานวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่เตี้ยนะครับยังไงก็ Happy Birthday ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปจนถึงคุณตานะครับเนาะ ก็ตอนนี้เราก็เดินทางมานะครับ ส่วนสับปะรดของเรานะครับ ก็มีคุณได้ไปส่งที่บ้านนะครับหกล้อไปส่งที่บ้าน เราก็เลยเอารถเนี่ยมาส่งอาสามาส่งไปคุณตาเหมาเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่เตี้ยด้วยนะครับ อีกครั้งนะครับที่ช่วยเหลือน้องช้างนะครับวันคล้ายวันเกิดทั้งลูกสาวด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับแทนน้องๆช้างทุกเชือกนะครับเนาะก็ขอให้มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้มีเงินมีทองนะครับ ไหลมาเทมานะครับเนาะครับ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆด้วยนะครับผมครับเดี๋ยวเราไปถึงบ้านคุณตาเราจะถ่ายครั้งอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้าน20หลังแล้วนะครับ เราไปบ้านหนุ่มเสกกันนะครับ อันนี้ถึงบ้านหนุ่มเสกแล้วครับนู่นหนุ่มเสกครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ถึงบ้านหนุ่มเสกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาสับปะรดลงให้หนุ่มเสกนะครับผมโอ้นะครับติดน้ำมันเหม็นมากครับ เอาสับปะรดมาส่งครับ <laughs> กินก่อนครับให้ใจเย็นๆก่อนครับ อันนี้ก็เป็นสับปะรดของคุณแม่เตี้ยนะครับ กินให้ใจเย็นครับ เดี๋ยวเราจะลงไว้ตรงนี้เลยนะนี่ครับแล้วค่อยตามไปของเรานี่นะครับ ตอนนี้ยังตกมันค่อนข้างที่จะหนักเลยครับ ตอนนี้อาการเหม็นมันมาถึงนี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงสับปะรดหน่อยนะครับ เพราะว่ามาคนเดียว ก็เอาเป็นว่าสับปะรดเราลงเสร็จแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ตกมันหนักมากเลยครับมีอาการเหม็นนะครับ ก็ต้องโยนให้เขากินก่อนนะครับ ให้เขาใจดีก็มาถิ่นเขาแล้วนะครับครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่ซุ้มของเราไปลงของเราต่อนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับเนาะนี่นะครับขอขอบคุณคุณแม่เตี้ยแทนคุณพ่อเหมาด้วยนะครับนี่นะครับ ก็ดูสับปะรดเราก็ค่อนข้างกองใหญ่เลยนะครับนี่ ก็จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับเลยช้างของเราสี่เชือกนะครับ วันนี้นะครับก็มีพ่อใหญ่แก้วเมตตาแล้วก็ สับมงคลโดโดนะครับ แล้วก็ ถ้าหมดกองนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะ พากันไป ทำการไลฟ์สดเพื่อหาคะแนนซื้อกองสับปะรดให้น้องช้างของ ช่องของเราต่อไป นะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆของแม่ๆนะครับ ยังไงต้องขอขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับ จากใจเลยนะครับผม น้องๆก็ได้กิน อย่างอร่อยอร่อยเลยวันนี้ก็ไม่ได้พาขึ้นป่านะครับ เดี๋ยวจะให้กินตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำกัน วันนี้นะครับ ขอบพระคุณ ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งเลยลูกเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ นะครับ ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับคุณแม่ที่น่ารักมากๆเลยนะครับผม ครับพอดีนี่เดี๋ยวกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ กลับมาไม่ทัน เขาลงสับปะรดเสร็จพอดี นะครับ นี่ก็เป็นสับปะรดของคุณแม่ เตี้ยนะครับ ที่มอบให้กับสับมงคลกับโดโด้ของเรานะครับ นี่หนึ่งกองนะครับ ก็ไปได้มาจากแล้วก็กล้วยอีกนะครับสี่หวีสี่เครือนะครับขอขอบพระคุณด้วยนะครับ <coughs> นี่นะครับ เนื่องโดยวันเกิด ของคุณแม่นะครับเนาะ เป็นยังไงได้สับปะรดแล้วสวัสดีครับก่อน ครับก่อนเร็ว เสียง ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ คุณแม่เตี้ยหน่อย โอ้ ดีครับเร็ว ครับเลยลูกเร็ว ขอบคุณครับก่อน เสียง อ้าวครับขอบคุณคุณแม่เตี้ยด้วยนะครับสำหรับ สับปะรดนะครับ วันนี้นะครับผม น้องๆก็ได้กินสับปะรดอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ ก็น่าจะอยู่ได้ เป็นอาทิตย์นะครับนี่ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ คุณแม่เตี้ยนะครับขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอมุ่งมาปรารถนานะครับ ครับลองกินต้นสับปะรดดูก่อน อร่อยไหม นี่ ดีใจเลยครับหนุ่มน้อยของเรา นี่นะครับ ก็ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ที่ ช่วยเมตตาน้องๆนะครับ ก็ได้หลายเชือกเลยนะครับ วันนี้ ก็พ่อควานก็ได้ไปส่งให้พ่อหนุ่มเสก่อนนะครับ แล้วก็ไปแวะกลับมาบ้านมาถึงเขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ให้ยืนเพราะว่าอากาศร้อนแล้วเดี๋ยววันนี้เจอกันตอนเย็นแน่นอนครับ เราจะไป ตอนบ่ายๆเราจะไป เล่นน้ำกันนะครับ วันนี้ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่คุณแม่สนับสนุนเราคือก๋วยเตี๋ยวนะครับอ๋อนะครับ เราก็มา ดูที่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไม่ใช่มีสับปะรดอย่างเดียวมีก๋วยเตี๋ยวด้วย นี่ครับตอนนี้กำลังเร่งฝีมือนะครับ จะไปส่งที่ พ่อใหญ่ทองคำก่อนนะครับ ไปส่งที่มหาทองคำก่อน22ถุงก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด55ถุง โอ้52ถุงนะครับ ตามอายุวันเกิดของคุณแม่เลย ของคุณแม่เตี้ยของเราตอนนี้ ใส่ไปแล้ว ใส่น้ำเลยนะครับ กำลังเร่งรีบเร่งรออยู่ครับ แล้วก็อยู่ที่บ้านเราอีก30ถุงนะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆเข้ามากินนะครับ เข้ามากินเรื่อยๆนะครับนี่ นะครับ
ใส่ถุงอยู่ทางเนี้ย
ไปจูนเนาะครับ
มาฟังจ้ะ FC มาฟังจ้ะ
นี่นะครับ
ใกล้แล้วนะคะสักครู่
ก็ไปที่บ้านตะกลางนี้22อยู่ที่บ้านเรา30นะครับ เป็น52นะครับ วันเกิดของคุณแม่ก็51 52ปีพอดีนะครับเนาะก็ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับทั้งสับปะรด ทั้งสับปะรดทั้ง ก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับเนาะ ขอบคุณ คุณแม่ด้วยนะครับ ก็ นี่ครับสับปะรดกองเบ้อเร่อเลย ครับได้เป็นอาทิตย์อยู่นะครับเนาะ โอ้ สวัสดีครับเร็ว ครับสวงลูก เดี๋ยง เอา ก็มาที่น้องของเราเหมือนกันก็เอาสุดท้ายนี้นะครับ ก็ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดและครอบครัวทรัพย์มงคลนะครับ ก็ต้องขอกราบพระคุณกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่เตี้ยเป็นอย่างสูงนะครับ ที่อนุเคราะห์ต้นสับปะรดนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวของเรา 52 ถุงนะครับ เนื่องโดยวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่นะครับ ก็ขอให้คุณแม่นะครับ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับ นอนหลับขอให้ได้เงินตื่นหมื่นๆนะครับ นอนตื่นขอให้ได้เงินแสนนะครับ เงินไหลนองทองไหลมานะครับ คุณแม่ร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เป็น คุณแม่ใจบุญของน้องๆช้างตลอดไปนะครับ อย่างนี้ก็ขอกราบขอบคุณด้วยนะครับเนาะ ครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็ ครับก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เย็นนี้นะครับ วันนี้เราก็เดี๋ยวตอนเราวันนี้เราจะพาน้องช้างไปเล่นน้ำแล้วก็เย็นนี้เราก็จะขายอาหารออนไลน์นะครับ ยังไงฝากติดตามช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโด ด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ